เจ้าของตำนานโต๊ะจีนลิงลพบุรีค่ะมีการส่งการ์ดเชิญฝูงลิงร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งที่ สามสิบสาม นายยงยุทธกิจวัฒนานุสนหรือเสี่ยยี่เจ้าของตำนานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงลพบุรีที่โด่งดังไปทั่วโลกได้มาทำกิจกรรมค่ะมีการแจกการ์ดเชิญเหล่าฝูงลิงที่ลานหน้าพระปรางสามยอดตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีซึ่งเป็นสถานที่จัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงโดยมีการนำอาหารผลไม้นานาชนิดค่ะใส่กระด้งเสิร์ฟบนโต๊ะจีนจำนวนสองโต๊ะเป็นการเรียกน้ำย่อยนอกจากนี้นายยงยุทธยังได้นำการ์ดเชิญมาโชว์ผู้สื่อข่าวค่ะโดยมีข้อความระบุในการ์ดอย่างน่ารักนะคะว่าขอเรียนเชิญคุณจ๋อทั้งหลายมาร่วมงานโต๊ะจีนลิงลพบุรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่มีผลไม้นานาชนิดและอาหารบริการคุณจ๋อกินอิ่มกันทั้งวันแน่นอนพากันมาเยอะๆนะครับด้วยรักและผูกพันจากเฮียยี่โต๊ะจีนลิงครับผมโดยคุณยงยุทธนะคะก็ได้มีการกล่าวกับทีมงานค่ะว่าจังหวัดลพบุรีร่วมกับโรงแรมลพบุรีอินและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดลพบุรีจัดงานโต๊ะจีนลิงขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม โดยในปีนี้ใช้ชื่อทีมงานว่า Wheelchair Monkey Party สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนี้จะจัดแบบเรียบง่ายค่ะให้เข้ากับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ยังคงยิ่งใหญ่ของงานอยู่เพราะงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงถือเป็นหนึ่งในสิบของเทศกาลที่แปลกที่สุดในโลกและเป็นเทศกาลงานสำคัญของจังหวัดลพบุรีที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว โดยจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในวันอาทิตย์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนซึ่งก่อนถึงกำหนดการจัดงานของทุกปีจะมีเมนูอาหารต่างๆใส่กระด้งมาวางไว้บนโต๊ะจีนให้ลิงได้ทดลองกินสำหรับกิจกรรมในวันจริงค่ะจะมีการตกแต่งผลไม้บนรถวีลแชร์และรถกอล์ฟจำนวนหลายคันที่ใช้เป็นขบวนรถในการลำเลียงผลไม้และอาหารต่างๆไปเสิร์ฟให้ฝูงลิงได้กินจำนวน สี่ รอบด้วยกันค่ะคือในเวลา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาและปิดท้ายด้วยรอบเวลา หกโมงเย็นค่ะที่บริเวณลานรอบพระปรางสามยอดและสถานที่ใกล้เคียงศาลพระการอำเภอเมืองลพบุรีทั้งนี้สำหรับการจัดโต๊ะจีนลิงของจังหวัดลพบุรีเนื่องจากชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสิทธิ์ของเจ้าพ่อพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรีจึงได้ให้อาหารอย่างดีมาตลอดนะคะและยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวค่ะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาเที่ยวชมเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเพื่อหวังเป็นการสร้างรายได้และฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยวให้กับท้องถิ่นและพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดลพบุรีให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ